เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSuaNoy Channel เช่นเคยนะครับ ก็สำหรับในวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Bleach Brave Soul นะครับ ก็จริงๆผมต้องบอกก่อนเลยว่าเกมเนี้ยผมเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วแล้วก็น่าจะสักปีหนึ่งได้แล้วตอนนี้ก็คือ ได้มีโอกาสกลับมาเล่นอีกหนึ่งครั้งนะคือช่วงนั้นคือยังติดทางส่วนของ Eternal Soul อยู่นะแต่ตอนนี้คือ Eternal Soul ไม่มีการอัปเดตแล้วผมก็เหมือนกับทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะต้องพูดอย่างนี้เลย คือเหมือนทิ้งไปแล้วก็เลยถือโอกาสมาเล่นทางส่วนของ Brave Soul แล้วก็ Blood War คู่กันไปแล้วกันนะคือช่วงนี้แบบหาอะไรเล่นอยู่พอดีนะใครมีเกม Bleach สนุกสนุกแนะนำก็สามารถแนะนำกันมาได้นะตอนนี้ก็ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเล่นกันตั้งแต่เลเวล1เลยนะคือตอนนี้ผมทำการสมัคร ID ใหม่มาแล้วนะครับเหลือแค่ทางส่วนของการตั้งชื่อนะโอเคเดี๋ยวเรากดเริ่มเกมไปเลยนะนี่นะ ใส่ชื่อเราไปเลยSuaNoyนะจ๊ะ โอเคSuaNoyเรียบร้อยไป ชื่อผู้ใช้ซ้ำกันกับคนอื่นหนึ่งคนใครไปตั้งชื่อผมมาเนี่ย ช่องผมก็ไม่ได้ดังทำไมต้องไปตั้งชื่อตามด้วยไม่เข้าใจ <laughs> โอเคนะเห็นเขาบอกว่าทางส่วนของ Brave Soul เนี่ยมีการแจกตัวละครเวลตันด้วยนะ ตัวนี้ก็เริ่มเนื้อเรื่องด้วยใช่ไหมมีทั้งส่วนของลูเคียมาพูดนะแบบเนี่ยมาเจอกับอิจิโกะนะตรงนี้ก็ เหมือนเป็นการเกริ่นเนื้อเรื่องใช่ไหมก็เป็นการเสพเนื้อเรื่องสำหรับสายคนที่แบบไม่ได้ดูทางส่วนของอนิเมะมาเนาะก็ ผมคงจะขอข้ามแล้วกันนะเพื่อให้ไม่ให้มันเสียเวลานะตรงนี้อ่ะพอเข้ามาตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นตอนที่อิจิโกะต้องสู้กับฮอนโลใช่ไหมถ้าเกิดพูดตามเนื้อเรื่องนะผมขอพูด spoil เลยแล้วกันเผื่อใครที่แบบอาจจะแบบไม่ได้ติดตามเนื้อเรื่องนะตรงนี้ต่อยถังขยะได้ด้วยได้เลือดอีกโอ้โหเฟี้ยว เนี่ยเป็นไง อิจิโกะเด็กมัธยมสามารถใช้หมัดต่อยฮอนโลได้สุดยอด อ้าวจบแล้วเหรอ อ๋อเจอบอส battle ไอ้บอสตัวนี้ใช่ไหมที่มันจับน้องสาวไป นี่นะมันจับ คารินไปเนาะแล้วก็ลูเคียเข้ามาช่วยช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการทบทวนเนื้อเรื่องแล้วกันนะผมก็ดูนานแล้ว ดูกับอ่านมังงะนี่คือนานมากๆนะก็คือแบบแทบจะจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วล่ะแต่ก็คือยังจำได้อยู่บางส่วนเนาะ ตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็เป็นการที่ลูเคียแทงดาบใช่ไหมแล้วก็พลังให้กับอิจิโกะไปเนาะตัวนี้ก็คืออิจิโกะมันแบบเล่นสูบทีเดียวหมด 100% เลยเอาซะลูเคียนี่แห้งเลย เรียบร้อยมาแล้วอิจิโกะอันนี้คือเป็นร่างที่ใช้พลังวิญญาณของ แรงกดดันวิญญาณใช่ไหมของในส่วนของ ลูเคียเฉยๆนะคือพลังมันยังไม่ตื่นหรอกอันนี้คือยืมของลูเคียมาใช้เฉยได้กลายเป็นร่างนี้ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะไหนดู skill ซิเอาเวรกรรม skill ผิดทางโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ เป็นไงล่ะเปิดมานี่ขนาดเจอแค่แบบ bot level กากๆนะเนี่ยผมยังกด skill ไม่โดนอ่ะสุดยอด โอเค ไปกันต่อนะ คุโรสกิเด็กมัธยมปลายและยมทูตเย็ดเข้อย่างเท่เมื่อกี้ ไม่รู้ใครอ่านทันไหมผมเห็นไหมเมื่อกี้ อีโกโอเค กลับไปที่หน้า home นะ ตรงนี้มันจะพาเราไปสุ่มหรือเปล่า อยากสุ่มจังเลย อ๋อ นี่ไง พาไปกาชาด้วย เจ๋งแจ๋ว ผมจำได้ลางๆนะ คือเล่นนานแล้วก็จำอะไรไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกัน ว่าต้องทำอะไรบ้างนะ คือ อ๋อ นี่คือเป็นตู้ใช่ไหมอู้ปู่เท่อะอยากได้ปู่อะ เกียนริวไซชิเงคุนี้ อันนี้สามารถเลือกได้ใช่ไหมโอ้สามารถเลือกรับตัวละคร5ดาวได้ ไหนมีตัวอะไรบ้างเอ่ย อู้มีไอเซนด้วย ตรงนี้สามารถดู status ได้ใช่ไหมนี่แตะไปดูซิ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าตัวไหนเก่งบ้างอ่ะ ผมขอเลือกตัวที่ชอบแล้วกัน เมื่อกี้มันเห็นแวบๆมีทางส่วนของกิมโจ มีเคียมปาจิอีกนะ อันนี้ผมจะขอเลือกเป็นทางส่วนของ โอ้โห เลือกยากว่ะ ตัวอิชิดะมันตีไกลใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ดูเหมือนมันจะเคลียร์ด่านง่ายกว่าไหมถ้าเราเลือกเป็นอิชิดะมาเนี่ย เพราะมันตัวตีไกลใช่ไหม อันนี้เป็นผู้สังหารเหรอ เป็นสายควินซี่ น่าจะตีไกลนะ งั้นผมขอเลือกเป็นอิชิดะแล้วกัน เพื่อความง่ายในการเคลียร์ด่านแล้วกันเนาะ ไปอิชิดะ ไม่ค่อยได้ชอบหรอก แต่ว่าเพื่อความง่ายแล้วกัน เอาอิชิดะไปก่อนนะปรื๊บเปิดมา โอ้ เอฟเฟกต์การ summon นี่คืออลังการอยู่นะ ทำไปเล่นไป ดูดิ ปรื๊บ นี่เป็นอิชิดะตอนนี้สู้กับมายุริใช่ไหม ตอนที่ไปโซโซเอตี้ครั้งแรกอ่ะ ใช่ แล้วก็แบบ ใช้การหักธนูแล้วก็ได้พลังอนุวิญญาณมาเนาะ อันนี้มันก็พาเราไป มันสอนเราเล่นใช่ไหมช่วงนี้ ผมอยากสุ่มอันนั้นแล้วอ่ะ กาชาไอ้อะไร200เวล200อ่ะ เห็นเขาบอกว่ามันมีแจกนะ อันนี้เอาอยู่ อ๋อจัดทีม คลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่าแบบเริ่มเล่นกันแบบสดๆนะจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกันผมก็ได้ ก็แบบโอเคนั่งไล่ไปเรื่อยๆนะ เห็นเขาบอกว่าจริงๆอ่ะมือใหม่ควรจะต้องแบบเล่นให้ถึงแบบด่านให้ตันก่อนใช่ไหมแต่ว่าผมเนี่ย advance ไง เริ่มเล่นตั้งแต่แบบคลิปแรกเลย สมัครปุ๊บเล่นเลย จะไม่มีการแบบเตรียมเลยทั้งสิ้นก่อนนะมาอัดคลิปเล่นกันแบบสดๆเลย real ๆเลยคลิปนี้ ไม่ใช่อะไรผมขี้เกียจตัดเหมือนกันนะ อันนี้ผมขอข้ามเลยละกันนะ เพื่อความรวดเร็วเนาะ อันนี้ขอสลับเป็นอิชิดะก่อน ปื๊บ ปื๊บ โอ้โห เปิดเสียงได้ไหม ฟิว โอ้โห เท่ อ๋อ กดพุ่ง2รอบเป็นการ teleport ว้าว กดแช่ได้ไหม อ๋อ กดแช่เป็นตีรัวๆ โอเค นี่ โดน โดน โอเคตีแล้วกัน ตอนแรกผมแบบมีแผนว่าผมจะเล่นในส่วนของนั้นนะ Bleach 3D อ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ ใครที่แบบเคยเล่นแล้วก็รีวิวหน่อยละกัน ผมเคยมีความคิดที่จะเล่นนะ แต่ว่าแบบรู้สึกว่ามันอะไรดูแปลกๆไงก็ไม่รู้ แต่กด skill ซิอู้ นี่นะ เรียกลูกธนูพิเศษมาแล้วก็ยิงไป ปราบ นี่ไงหงายเลย ดอกเดียวหงายเลย เรียบร้อย ชนะแบบ easy แต่การควบคุมเนี่ยผมก็รู้สึกว่าการควบคุมการโจมตีมันก็แลดูยากเหมือนกันนะ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแนว turn-based ไงแบบเน้นวางแผนเน้นแบบสู้มากกว่า พอมาเจอแบบที่ต้องอะไรเนี่ย อันนี้มันให้เราผูกบัญชีเหรอ เอาไว้ที่หลังแล้วกัน ตอนนี้ผมผูกบัญชี Google อยู่ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกมั้ง มีของขวัญเหรอ ตรงนี้เราสามารถรับของได้ใช่ไหม โอเค สุดยอด ให้เรากลับมาดาวน์โหลด <laughs> ดีนะผมดาวน์โหลดไว้ก่อนแล้วประมาณ2กิกกว่าๆโชคดีไป ไม่งั้นนี่คือแบบนั่งรอในคลิปกันแบบยาวๆเลยนะเนี่ย แหมรอดตัวไปดีนะผมแบบแอบโหลดไว้ก่อน โอเค โอ้อิจิโกะร่างนี้เท่จังเลย ผมชอบโครงหน้ามันมากนะ คือเหมือนในอนิเมะกับมังงะคือแบบจะไม่สวยเท่านี้ป่ะ รู้สึกว่าเขาเอามาใส่ในเกมแล้วมันแลดูภาพสวยขึ้นกว่าเดิมอะ แลดูสวยนะผมชอบมากเลยสำหรับ Brave Soul เนี่ย มีตัวละครเยอะด้วยนะ ตัวละครเซ็กซี่หรือตัวละครเท่ๆก็มีนะ คือแบบ โอ้โห มีอะไรบ้างเนี่ย มีตู้ให้เราดูบ้าง อันนี้เป็นขวดน้ำยา ยังไม่รู้เรื่องหรอก กดไปก่อน อุ้ย มีของขวัญในกล่องเรา 99 อันเลยเหรอ ตรงนี้ ได้เพชรมา5อันนะ ผมขอเรียกว่าเพชรละกัน จริงๆมันควรเรียกว่าหยกวิญญาณนะ อ๋อ มีคนดาวน์โหลด 75 ล้านแล้วเหรอ เยอะจังเลย ลูกแก้ววิญญาณผมขอเรียกเป็นเพชรละกัน ได้มา5อันเนาะ แล้วก็ตรงนี้อีก50อัน โอ้เยอะ โอเค เรารองรับของขวัญแล้วได้ไหมอุ้ย นี่ได้อย่างนี้อีกเงิน 200,000 แบบเบิ่มเบิ่มแจกกันแบบรัวๆปึ๊บ อันนี้มีภารกิจให้สุ่มใช่ไหม เราสามารถรับของได้ไหม ผมอยากรับของ อู้ นี่ไง เจอแล้วทุกคน ที่เขาบอกว่าเป็นการ summon ตัวละครใช่ไหม นี่ เป็นตัวระดับ6ดาวเหรอ เลเวลตัน200เลยนะ แล้วก็ได้ของอะไรอีกอะมีที่สุ่มอันเดียวเหรอ มีอะไรพวกนี้อีกเยอะแยะเลย ก็มีหยกนะ มีเพชรนี่พวกนี้ โอ้ ถือว่าได้ของเยอะอยู่ เดี๋ยวผมขอรับทั้งหมดเลยแล้วกัน ปราบ ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก อันนี้ได้มา 1,500 โอ้ ตอนแรกผมนึกว่ามันแจกเพชรนะ 1,500 ถ้าเกิดแจกเพชรนี่คือบอกเลยบันเทิง ปึ๊บ รับต่อ โอ้โห ยังรับไม่หมดนะเนี่ย รับกันแบบเบิ่มๆโหแจกเยอะจัดๆถ้าบอกว่าเป็นเกมเถื่อนนี่ก็เชื่อนะแจกเยอะขนาดนี้ แต่มันเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้ไงทำไงได้เนาะแจกแบบเบิ่มๆเลยผู้ดิด อันนี้คืออะไรอะคำสั่งอ๋อ quest เหรอ รับไป รับแบบเบิ่มๆเหมือนผมจะเห็นอันนี้มันคืออะไรภารกิจท้าทายเดี๋ยวขอกดตามมันไปก่อนแล้วกันนะคือตอนนี้ยังไม่อยากแบบ เตลิดนอกลู่นอกทางเนาะตรงนี้อ๋อให้เราสู้เหรอเดี๋ยวค่อยว่ากัน เหมือนผมจะมีตั๋วกาชาอยู่ใช่ไหมขอไปเปิดเล่นๆหน่อยละกันในคลิปนี้ มาคลิปแรกก็เปิดการสุ่มกาชาไปเลยนะไหนดูซิมีตู้อะไรบ้างอันนี้คือตู้เริ่มต้นใช่ไหม อู้ตู้ชุดว่ายน้ำก็มีผมเห็นอันนั้นนะดูดิโอ้เบิ่มเบิ่มบอกเลยเบิ่มเบิ่ม <laughs> นี่ อยากได้เจตัวนี้แต่ไม่มีป้านะ เห็นเขาบอกว่าอิจิโกะร่างเนี้ยกับทั้งส่วนของอุริวอ่ะสองตัวเนี้ยคือเก่งนะ มีคนบอกว่าสองตัวนี้คือเก่งเลยแนะนำไม่หาแต่ว่าผมก็ไม่รู้ผมจะสุ่มดีไหมนะ มันเป็นธาตุสีส้มใช่ไหมอ่ะไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร ส่วนตัวต่อมาตรงนี้โอ้ อันนี้สามารถสุ่มได้ฟรีนะเป็นอิจิโกะร่างฮอนโลครึ่งหนึ่งใช่ไหมอันนี้ ผมน่าจะเป็นร่างที่เป็นกับฮอนโลที่สู้กับอุนคิโอล่าใช่ไหมแล้วแบบตอนที่มันกำลังจะถอดร่างออกมาแล้วมันเหลือครึ่งเดียว แล้วก็เป็นไอเซนร่างนี้คือไม่เห็นน่าจะเป็นไอเซน fan art มั้ง โอเคเดี๋ยวเราลองสุ่มดูแล้วกันนะตรงนี้การันตี5ดาว1ตัวนะ ขอเป็นไอเซนจะได้ไหม อิจิโกะก็ได้ขอตัวหน้าตู้อะแต่ผมจะได้ไอเซนมากกว่าฮะ ปรึ๊บมาตัวแรกดอกนี้เอ้ยสีลุง เพราะว่าผู้นั้นได้กลายเป็นศัตรูของโซเวตี้ไปแล้วไงปู่เหรอ โอเค ไม่น่าคาดหวัง อิคาคุ ปืบ คีระ ปืบมายุริ ปืบอิคาคุอีกแล้ว ดูเคีย3ดาวร่างปลดปล่อยโซเดโรเชริกินี่5ดาวใช่ไหมอ๋อ4ดาวจบแล้ว ยูมิจิกะร่างปลดปล่อยดาบนะตอนที่สู้กันปกป้องเสาใช่ไหมผมจำไม่ผิดนะปกป้องเสาแล้วก็เคียวราคุชุนซุย โทชิโร่โอ้โหใช้คำว่าหัวหน้าหน่วยนี่คือมากันเกือบหมดหน่วยแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยูมิจิกะขั้น3ดาวก็มา เรียบร้อยนะครับหมดได้ทางส่วนของโมโมะมาแทนนะ5ดาว เป็นตัวละครที่บอกเลยว่าเหมือนกระสอบทราย คือแบบโดนไอเซนจ้วงหลายรอบแล้วอะน่าสงสารเหลือเกินนะ ตรงนี้มันสามารถให้เราเปิดได้ไหมรู้สึกติดใจ บอกเลยว่าติดใจอันนี้ตู้รองจากตรงนั้นเป็น เนวอ๋อ ปึ๊บลงมาเป็นในส่วนของ ตัวนี้มันเป็น5ดาวเหรอ โอ้นี่แหละคือตู้ที่ผมรู้สึกว่าผมแลดูชอบนะเฮ้ย มีอันนี้ด้วย ไซยะเอ้ยอะไรนะมันชื่อเลยนะโซยะอาคาจิโร่ใช่ไหมหรือสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวมันมีชื่อบอกอยู่ใช่ไหม อันนี้ไงอาซาชิโร่เคมปาจิเนี่ย เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมบอกเลยว่าผมโคตรชอบนะ มันอยู่ในนิยายใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะสองตัวนี้อยู่ในภาคนิยายนะนี่คือ คุรุยาชิกินะก็ รุ่นก่อนเคบาจิใช่ไหมแล้วก็โดนไอเนี่ยเข้ามาท้าชิงตำแหน่งนะก็คือแบบบอกเลยว่าตัวนี้โคตรโกงจริงๆนะอาซาชิโร่เนี่ย คือบอกเลยเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมชอบมากตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะเห็นเขาบอกว่าเป็นตัวละคร top arena นะคือแบบอยู่แบบติด top เลยทางส่วนของ คุรุยาชิกิโอ้โหชื่อมันเรียกยากเหลือเกิน <laughs> ผมอาจจะเรียกแปลกๆนะคือแบบจำชื่อไม่ค่อยได้ด้วย อันที่เห็นบอกว่าบังไคมันเนี่ยคือแบบเปลี่ยนพื้นดินให้กลายเป็นอะไรแบบกงจักรอะไรอย่างงี้ป่ะแล้วก็มีเคมปาจิด้วยนะตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้ผมชอบมากแบบ <laughs> พูดวนไปวนมาทำไมไม่เข้าใจก็คือแบบดาบฟันเป็นยามันคือแบบทั้งโซโลตี้อ่ะ โคตรโกงแต่ดูตัวต่อไปซิอันนี้เป็นเบียคูยะร่างบังไคใช่ไหมที่แบบเปลี่ยนการโจมตีเหรอ อันนี้ ยังไงดีล่ะมันเป็นร่างที่ เปลี่ยนการโจมตีของบังไคเป็นแบบการฟาดครั้งสุดท้ายเลยว่ะที่มันมีปีกอ่ะผมก็จำไม่ค่อยได้นะ หรือเป็นร่าง fan art ก็ไม่รู้อันนี้เคมปาจิ มันต่างอะไรจากร่างตัวเนี้ย อันนี้อ๋ออันนี้ใส่ผ้าปิดตานี่คือร่างที่ถอดผ้าปิดตาสู้กับดอยโทล่าใช่ไหม อันนี้หมุนโฆษณาเพื่อรับชมนะไม่ดูแล้วกันอันนี้อิจิโกะ ไหนดู rate สิ มันใช่ตัวที่ผมอยากได้หรือเปล่า โอ้ไม่มีรูปให้ดูด้วยไม่เป็นไรขี้เกียจอ่านโอเค เรามาหมุนตรงนี้กันสักหน่อยละกันนะครับ summon ตัวละครเวล200เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเปิดตัวนี้ก่อนดีกว่า ตัวสุ่ม Brave Soul 10ใบไปเลยได้ตัว5ดาว1ตัวใช่ไหม มาแล้วตัวแรกจังหวะนี้สีทองอารามเลย ปึ๊บ ด้วย อะไรอะอาบูเอโร่อ๋อ ซาโดะนะอาบูเอโร่ก็คืออันนั้นใช่ไหมปู่มันใช่ไหม ผมบอกเลยนะผมเขาน่าจะสงสารแชทเหมือนกันนะทำไปเล่นไป ในเรื่องนี่คือแบบผมแทบจะร้องไห้นะแบบอ่านมังงะนี่คือยังไม่เท่าไหร่นะแต่คือแบบพอเวลามีคนพากใส่นี่คือแบบหนักเลย ตัวนี้น่าจะไม่มีอะไรผมขอ skip แล้วกันน่าจะเป็นตัวละคร3ดาวใช่ไหม นี่โอ้โหได้ตัวซุยฟงซ้ำ3ตัว มา เรามาสุ่มตัวเวล200กันดีกว่าตรงนี้สุ่มได้1ใบเพราะมีแค่ใบเดียวไปเลย ตัวละครจากกิจกรรมดาวน์โหลด75ล้านคนขอตัวดีๆได้ไหม ไปกันเลยจังหวะนี้
私は思うままに行動するだけです。
ฮึ อะไรอะ
それを邪魔
ตัวละครผู้หญิง
誰であろうと許しません。
พูดเยอะด้วยนะปื๊บอุ้ยโซเดโนชิรายุกิ6ดาว อู้ ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่พูดจริงๆโอ้อันนี้แล้วก็ได้หยกจากการสุ่มมาใช่ไหม เลเวลตัวละคร150ได้75หยก75เพชร ตรงนี้ต้องพูดก่อนเลยว่า ID ก่อนหน้านี้ของผมอะผมสุ่มได้ชินจิที่อยู่ tier SS เป็น tier ที่รองลงมาจากขั้นสูงสุดอะเนาะ ก็ผมเคยสุ่มได้เป็นตัวเวล200นี่แหละแต่ว่าผม รู้สึกว่ามันไม่ค่อย real อะผมก็เลยมาเล่นใหม่เลยเรียบร้อยเป็นไงล่ะมาเล่นใหม่ได้โซเดโนชิรายุกิมา เดี๋ยวขอดู skill มันก่อนก็ดีเลยรับก่อนตรงนี้ ปึ๊บ75เพชร ไหนดูซิโซเดโนชิรายุกิเอามาใส่เลย ใส่เป็นตัวหลักเลยแล้วก็ตรงนี้เอาโมโมใส่แล้วกัน มา ดูชิรายุกิซิ มัน skill อะไรอะเป็นผู้สังหารควินซี่ด้วยนะ แล้วอยู่ทีมกับอิชิดะอุริวสุดยอด มัน ดูได้ไหม ดูอ๋อนี่เพิ่มความเสียหายจากท่าโจมตีปกติ 20% เพิ่มความเสียหาย ท่าโจมตีแรง 20% เพิ่มความเสียหายท่าไม่ตาย 40% ลด cooldown ท่าโจมตีแรง 12% แล้วก็ กันสถานะไฟลวกใช่ไหม 100% เพิ่มจำนวน drop หยาดน้ำธาตุจิตอันนี้คือเป็นของที่ drop เหรอแล้วก็ เพิ่มฮิตท่าโจมตีแรงบวก1นะแล้วก็เวลาติดสถานะผิดปกติบวก 5% จำนวนหลบฉุกเฉินบวก1ก็แลดูดีนะเหมือนเป็นการแบบ buff ใช่ไหมผมขอล็อกไว้หน่อยแล้วกันอันนี้ skill มันดูได้ไหมว่า skill ทำอะไรได้ ดูไม่ได้หรอไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเราไปลองลุยกันดีกว่านะ ไปลุยกันในสังเวียนโซเดโนะชิรายุกิไปลุยกันในเรื่องไป ตรงนี้เอาเหมือนเอามาลุยในเรื่องอ่ะ ก็พอใช้ได้นะ พอใช้ได้แบบกัดฟันอ่ะ ทำไม ต้องได้สัดส่วนของโซเดโนะชิรายุกิไม่เข้าใจ ผมอยากได้แบบตัวละครยมทูตนะแต่ก็ดีแล้วล่ะดีกว่าได้โมโมะมาก็แล้วกันอ่ะ <laughs> มาดูเอฟเฟกต์ skill กันหน่อยดีกว่านะชิรายุกิก็เป็นตัวละครที่ผมชอบอยู่นะคือแบบชอบความที่แบบนางเป็นแบบแลดูแบบ ยังไงเดียเย็นชาเย็นชาเลยนะแบบตีธรรมดาดูสิปึ๊บ เช็ดเข้ ก็คือตีไกลด้วยไงประเด็นดูนะแบบเดินปุ๊บแล้วก็แบบลากได้ใช่ไหมอันนี้คือลากอ๋อลาก ตีธรรมดาสิปื๊บโอ้โหแรง แรงโคตรๆปื๊บโอ้โหอย่างไกล skill หนึ่งสิ ป้าบโอ้โห ตอนแรกไม่อยากได้หรอกตอนนี้เริ่มอยากได้แล้ว <laughs> โอ้โหแลดูแบบเกรียน อ้าวจบแล้วเหรอ ฮะ จบแล้วเหรอถึงบอสแล้วเหรอ อันนี้มีอ้าวไอเซนมาไงเนี่ย อ้าว ไอเซนมายังไงอะ ข้ามเลยแล้วกันเดี๋ยวผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยไอเซนของใครโผล่มาเฉยเลยไอเซนเอาไปกินเรียบร้อย ปืบ อ๋อของเพื่อนเหรอแล้ว ทำไมเขาถึงมาอยู่ใกล้ๆเราวะไม่รู้จักแอมบอยออกไป อุ้ยแต่ชิรากิผมยังไม่เห็น effect skill เลยเดี๋ยวขอดูด่านต่อไปสิอยากเห็น effect skill ของ skill อื่นบ้างเมื่อกี้ skill หนึ่งมันเป็นยังไงอะแบบ เรียก พายุหิมะใช่ไหมแล้วก็อัดกระแทกใส่หน้าโอ้เท่มาก ไหนดู skill สองซิอยากเห็นอยากเห็น เร็วเร็วเร็วรีบเข้ารีบเข้ารีบเข้าอยากเห็นอยากเห็นอยากเห็นข้ามไปเลยอย่ามาคุยอะไรตรงนี้ skill สอง ป้าบโอ้โห เท่สัส อันนี้ skill หนึ่งนะ ปืบเนี่ยเป็นการแบบเป่าน้ำแข็งไป skill สามสิ ปืบ เป็นการใช้โลงศพน้ำแข็งใช่ไหมถ้าเกิดว่าพูดตามในส่วนของ ใน Eternal Soul มา skill สองอีกรอบหนึ่งสิ ป้าบนี่นะเป็นแบบเรียกหนามน้ำแข็งขึ้นมาทิ่มใส่อย่างงี้เหรอ เท่นะบอกเลยทำไปเล่นไป ป้าบ เดี๋ยวไปดู ultimate skill อันนี้เป็นบอสที่ปล่อยระเบิดใช่ไหมแล้วของใครเลยเนี่ยไซเออพอลโลเนี่ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว แย่ง ulti อีกไหมเนี่ย ultimate เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คือผมอุตส่าห์แดดมาเพื่อที่จะมาทำการกด ulti แต่คือซาเอลมันแย่งซีน จบแล้ว ทำไมถึงแย่งซีนกันอย่างนี้ จบแล้ว เราจำชื่อนายไว้จูแกม TH คนไทยอีกแล้ว จูแกม H1 จูแกม TH ปึ๊บไปกันต่อ คลิปนี้บอกเลยว่าลุยกันแบบยาวๆ เดี๋ยวผมก็จะไปนั่งเล่นต่อนะ ตอนนี้ก็แบบน่าจะฟาร์มเพชรแบบเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวไปสุ่มตู้เคมบาจิกันเนาะ ผมอยากได้ทางส่วนของ อาซาชิโร่เคมบาจิอ่ะ ตัวอวยนะ ตัวอวยภาคนิยายของผมเอง แต่ถ้าเกิดจะให้พูดอีกอันนึงก็คือก็อยากได้นะเหมือนกันนะคุรุยาชิเกะนะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะเมื่อสักครู่นี้ <laughs> สายเข้านะฮะไปรับสายมาเนาะ อันนี้เสียงหายปะเนี่ย ผมกลัวเสียงหายจังเลย ปึ๊บตีไปต่อนะ ถ้าเกิดว่าเสียงหายก็คืออาจจะต้องได้จบคลิปตอนนี้เลย อาจจะต้องแบบตัดจบทิ้งไปเลยนะ ถ้าเกิดเสียงหายนะ เพราะถ้าเกิดจะให้ผมอัดใหม่นี่คือน่าจะไม่น่ารอดไหนดู ultimate skill ซิ ปึ๊บ มี cutscene ให้ด้วยนะแบบ อันนี้เรียกเป็นน้ำแข็งพุ่งขึ้นมาจากพื้นใช่ไหมปั๊บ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  แล้วก็ยิงไปลงศพน้ำแข็งปราบเรียบร้อย หายหมด เท่มาก บอกเลย เท่สุดๆ เอฟเฟกต์สวยด้วยนะ อันนี้เรามาเจอกับพี่ของอิโนเอะ ปึ๊บ ป้าบเรียบร้อย นี่เราไม่ให้นายแย่งซีนเราหรอก เรารีบจบก่อนเลย รู้ชะตากรรมไม่ใช่อะไร โอเค ทาริโปเหรอ ทาริก น่าจะไม่ใช่คนไทยแหละคิดว่า โอเค ประมาณนี้สำหรับการเล่นใน EP แรกก็ ถือว่าสนุกดีนะสำหรับเบียดก็มันก็เล่นเพลินๆดีอะแต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งคือผมได้ทำส่วนของชิรายุกิไง ถ้าเกิดว่าได้ทำส่วนของตัวละครที่แบบเป็นยมทูตเนี่ยแบบเป็นแก๊งอะหรือแบบได้จูฮาบัตอะไรอย่างงี้ผมเห็นจูฮาบัตเหมือนกันนะ อันนี้โอ้มีให้แลกมีให้รับด้วยเหรอ โอ้ โอ้ ที่ให้เติมนี่นะ อันนี้ หนึ่งลูกราคาประมาณตีกลมๆประมาณ5 บาทแล้วกันเนาะลูกหนึ่ง อันนี้โอ้2,000ได้แค่500ก็คือการสุ่มหนึ่งครั้งอ่ะใช้150ใช่ไหมก็700 750ลูก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตู้อีเวนต์ ราคา250ลูกก็ สุ่มหนึ่งครั้งอ่ะ1,200กว่าบาทอ่ะ โคตรแพงนะผมบอกเลย <laughs> โอ้เกมนี้นะถ้าไม่ใช่สายเติมเนี่ยอยู่รอดไหมเนี่ย ผมว่าจะเล่นแบบเป็นสายฟรีด้วยนะอันนี้มีอะไรเขาบอกให้เราสุ่มฟรีเหรอ อะไรก็ไม่รู้กดตามเข้าไปก่อน น่าจะเป็นอาวุธใช่ไหมเป็นอาวุธก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันก็แล้วกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวผมก็คงจะต้องได้ขอตัวไปเล่นต่อก่อนแล้วกันเนาะก็ถ้าเกิดจะให้เล่นจบในคลิปเดียวคือมันน่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะผมก็แบบแอบแวะเปิดนู่นเปิดนี่ดูเหมือนกันนะคือแบบจำอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกันแล้วก็ โอเคนะเว้ยเดี๋ยวผมมาต่อให้ในส่วนของ EP 2แล้วกันนะผมจะขอตัวไปเล่นนอกรอบก่อนแล้วกันเนาะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามา ติดตามและให้กำลังใจผมโดยตลอดนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า